สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแผนงานของรัฐบาลชุดใหม่ ที่นำโดยนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล คือเราจะมาดูกันแบบรอบด้านเลยครับ
ค่ะ
ตรงหน้าเราตอนนี้มีทั้งคำแถลงนโยบายฉบับเต็ม
อืมหืม
ร่างพรบงบประมาณปี 69 ที่ตัวเลขใหญ่มาก 3.78 ล้านล้านบาท
ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ
ไปจนถึงบทวิเคราะห์เกมการเมืองในสภาเลยครับ
ใช่ค่ะ เรียกว่าเรามีพิมพ์เขียวของรัฐบาลชุดนี้อยู่ในมือแบบครบถ้วนเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาลองถอดรหัสพิมพ์เขียวนี้กัน เพื่อให้เข้าใจว่าวิสัยทัศน์ของรัฐบาลคืออะไร
ครับ
เงินถูกจัดสรรไปทางไหน แล้วก็เบื้องหลังเกมการเมืองจริง ๆ มันเป็นยังไง
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่สุดก่อนเลย จากคำแถลงนโยบายเนี่ย รัฐบาลเริ่มต้นโดยการยอมรับความจริงข้อหนึ่งที่น่าสนใจมาก
ยังไงคะ
คือการประกาศตัวเองว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อืม
ที่เข้ามาทำงานท่ามกลางความไม่แน่นอน แล้วก็งบประมาณที่จำกัด เหมือนเป็นการตั้งการ์ดไว้ก่อนเลยนะครับ
เป็นการบริหารความคาดหวังที่ดีมากค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็วางเสาหลักไว้ 3 ต้นที่ชัดเจนมาก
ครับ
ก็คือการพิทักษ์สถาบันหลักของชาติ การยึดมั่นในระบบประชาธิปไตย แล้วก็หลักนิติธรรม ซึ่งอันนี้มันก็เหมือนเป็นเข็มทิศชี้นำการทำงานทั้งหมดของเขา
แล้วเข็มทิศที่ว่านี้ก็ชี้ไปที่สิ่งที่รัฐบาลเรียกว่าภัย 4 ด้านที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่
ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ
ครับ
คือไม่ใช่แค่การ list ปัญหาทั่วไป แต่การใช้คำว่าภัย ทั้งภัยด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคง สังคม และสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันคือการเลือกใช้คำที่สร้างความรู้สึกเร่งด่วน
วิกฤต
ใช่ค่ะ มันวิกฤต มันไม่ใช่แค่ปัญหาที่ต้องแก้ แต่เป็นภัยที่ต้องรับมือ ซึ่งในทางการเมืองแล้วมันให้ความชอบธรรมกับรัฐบาลในการออกมาตรการที่เด็ดขาดแล้วก็รวดเร็วขึ้นด้วย
เป็นการสร้างเรื่องเล่าที่ทรงพลังมาก งั้นเรามาดูกันทีละภัยเลยดีกว่า ว่าเขาจะรับมือยังไง
ได้ค่ะ
เริ่มจากภัยด้านเศรษฐกิจก่อนเลย เรื่องปากท้องที่ทุกคนสนใจ
ค่ะ
มีนโยบายที่คุ้นๆเคยๆกลับมาอย่างคนละครึ่ง ลดค่าพลังงาน ค่าโดยสาร
นโยบายพวกนี้นะคะ เหมือนเป็นยาแก้ปวดที่ออกฤทธิ์เร็ว
อ๋อ
ค่ะ คือมันช่วยลดภาระเฉพาะหน้าได้ทันที แต่ถ้ามองลึกลงไปในเชิงโครงสร้างเนี่ย เขาก็พยายามจะผ่าตัดใหญ่ด้วยเหมือนกัน
ผ่าตัดใหญ่เลยเหรอครับ
อย่างการแก้หนี้รายย่อยที่ไม่เกิน 100,000 บาท หรือว่าการอัดฉีดสภาพคล่องให้ SME รายละไม่เกินล้าน นี่คือความพยายามจะปลดชนวนระเบิดหนี้ครัวเรือน แล้วก็หนี้ธุรกิจขนาดเล็กเลยนะ
แล้วก็มีเรื่องการท่องเที่ยวที่มุ่งเป้าไปที่ความปลอดภัยกับการบุกเบิกเมืองรอง แต่ที่ผมเห็นว่าทะเยอทะยานมากๆก็คือ เป้าหมายการพาทีมไทยแลนด์ไปบุกตลาดใหม่ๆ
อืม
และที่สำคัญคือการผลักดันให้ไทยเข้าเป็นสมาชิก OECD
การเข้า OECD นี่ไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์นะคะ
ครับ
มันคือการยกเครื่องประเทศครั้งใหญ่เลย เพราะต้องปรับมาตรฐานกฎระเบียบ ความโปร่งใส การแข่งขัน ให้ทัดเทียมนานาชาติ ถ้าทำสำเร็จมันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดการลงทุนมหาศาลเลย
แต่ทางมันก็ไม่ง่ายเลย
ไม่เลยค่ะ
แน่นอนว่านโยบายเศรษฐกิจอลังการขนาดนี้ ต้องใช้เงินมหาศาล พอเราพลิกไปดูเอกสารงบประมาณก็เห็นเลยว่ากระทรวงการคลังได้งบเพิ่มขึ้นเป็นอันดับ2รองจากงบกลาง
ค่ะ
อยู่ที่เกือบ4แสนล้านบาท มันสะท้อนภาพเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เงินถูกส่งไปที่ที่นโยบายชี้เป้าไว้ชัดเจน แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า เงินก้อนใหญ่นี้จะถูกใช้ไปกับนโยบายระยะสั้นอย่างคนละครึ่งมากน้อยแค่ไหน
อืม
หรือจะถูกทุ่มไปกับการลงทุนระยะยาว เพื่อเป้าหมายใหญ่อย่าง OECD สัดส่วนตรงนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่ารัฐบาลมองไปข้างหน้าไกลแค่ไหน
น่าคิดมากครับ จากเรื่องเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะสร้างบ้านให้สวยงาม แต่ถ้าฐานรากไม่มั่นคง บ้านก็พังได้อยู่ดี
ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำเรามาสู่ภัยด้านความมั่นคงที่รัฐบาลพูดถึง มีประเด็นร้อนๆ อย่างข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา
ใช่ครับ รัฐบาลบอกว่าจะใช้แนวทางสันติวิธี แต่ก็ทิ้งไพ่ใบหนึ่งไว้
ไพ่ใบไหนครับ คือการเปิดช่องให้ทำประชามติเพื่อยกเลิก MOU ซึ่งนี่เป็นการเดินเกมที่น่าสนใจมาก คือแสดงท่าทีพร้อมเจรจา แต่ก็ส่งสัญญาณให้ฝ่ายความมั่นคง หรือกลุ่มชาตินิยมเห็นว่ารัฐบาลก็ไม่ได้ยอมทุกอย่างนะ ยังมีทางเลือกที่แข็งกร้าวอยู่
แล้วพอพูดเรื่องความมั่นคง เราก็อดดูงบกระทรวงกลาโหมไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งก็ได้เพิ่มขึ้นเหมือนกันมาอยู่ที่ประมาณ200,000 ล้านบาท ผมว่ามันดู ขัดขัดกันนิดหน่อยนะครับ คือปากบอกจะสันติ แต่ก็เพิ่มงบกลาโหม มันเป็นการส่งสารที่สับสนหรือเปล่าครับ
หรืออาจจะเป็นการส่งสารสองทางก็ได้นะคะ
สองทาง
คือส่งสารทางการทูตว่าเราพร้อมคุย และในขณะเดียวกันก็ส่งสารไปในภูมิภาคว่าเรายังคงความเข้มแข็งทางทหารอยู่ เป็นยุทธศาสตร์ไม้แข็งกับไม้นวมที่ใช้ไปพร้อม ๆ กัน
อ๋อ เข้าใจได้ครับ
ส่วนปัญหาชายแดนใต้ก็มีการปรับแนวทางที่เน้นทั้งความปลอดภัยและการพัฒนาคุณภาพชีวิตไปคู่กัน ซึ่งก็สอดคล้องกับงบที่กระทรวงมหาดไทยได้รับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเช่นกันค่ะ
เพราะว่างานพัฒนาท้องถิ่นส่วนใหญ่อยู่ที่มหาดไทย
ถูกต้องค่ะ
เข้าใจเลยครับ ต่อมาคือภัยด้านสังคม ตรงนี้ผมว่าจุดยืนของรัฐบาลชัดเจนแล้วก็แข็งกร้าวมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการพนันที่ประกาศเลยว่าจะไม่สนับสนุนให้ถูกกฎหมายทุกรูปแบบ
อืม
แม้แต่ใน Entertainment Complex
นี่คือการประกาศตัวตนที่ชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนเป็นนโยบายเชิงอุดมการณ์เลย มันสะท้อนภาพลักษณ์รัฐบาลที่ต้องการจะดูเป็นรัฐบาลสายอนุรักษ์นิยมในทางสังคม
ครับ
ซึ่งน่าสนใจว่าจุดยืนนี้จะยืนระยะได้นานแค่ไหน ท่ามกลางกระแสผลักดันเรื่อง Entertainment Complex ที่แรงมากจากฝั่งธุรกิจ
แล้วที่ดุดันกว่านั้นคือการประกาศเอาผิดทั้งวินัยร้ายแรงและอาญากับเจ้าหน้าที่รัฐที่ปล่อยปละละเลยเรื่องยาเสพติดบ่อนหรืออาชญากรรมไซเบอร์
โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่แค่การขู่แล้ว แต่เป็นการประกาศสงครามกับเจ้าหน้าที่นอกแถวเลย
ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้ต้องอาศัยกลไกการตรวจสอบที่เข้มแข็งมากนะคะ
ครับ
และมันก็นำมาสู่คำถามว่างบประมาณที่จัดสรรให้หน่วยงานตรวจสอบอย่างปปชหรือสตงมันเพิ่มขึ้นในระดับที่สอดคล้องกับความดุดันของนโยบายนี้หรือไม่ ซึ่งจากข้อมูลที่เรามี ดูเหมือนจะยังไม่เห็นการเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในส่วนนี้
เป็นจุดที่ต้องจับตาดูต่อไปจริง ๆ ครับ และภัยสุดท้ายที่ถูกพูดถึง คือ ภัยด้านสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เป้าหมายใหญ่คือ Net Zero หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ ภายในปี 2593 หรือคศ 2550
ซึ่งเร็วกว่าเป้าหมายเดิม
ใช่ครับ
เป้าหมายนี้ถือว่าท้าทายมากนะคะ และก็สอดรับกับทิศทางของโลก วิธีการก็มีทั้งการส่งเสริมพลังงานสะอาด ลดการเผาในภาคเกษตร และที่สำคัญคือการตั้งตลาดคาร์บอนเครดิต
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่เป้าหมายที่ทะเยอทะยานแบบนี้ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล คำถามเดิมเลยครับ รัฐบาลเอาจริงแค่ไหน พอเราไปดูงบประมาณของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มันสะท้อนความทะเยอทะยานนี้ไหมครับ
นี่คือจุดที่น่าตั้งคำถามที่สุดเลยค่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะถึงแม้เป้าหมายจะใหญ่โต แต่ถ้าดูจากตัวเลขงบประมาณที่กระทรวงทรัพย์สินได้รับ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างหวือหวาเมื่อเทียบกับกระทรวงอื่น
อ๋อ
มันทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่านี่เป็นเพียงการประกาศเป้าหมายสวยๆ บนกระดาษ หรือมีแผนการใช้เงินจากแหล่งอื่น เช่น งบกลาง หรือการลงทุนจากภาคเอกชนมาสนับสนุนอย่างจริงจัง ซึ่งในเอกสารยังไม่มีรายละเอียดตรงนี้ชัดเจน
พูดถึงงบกลางพอดีเลย ประเด็นนี้ผมว่าแปลกมาก ในขณะที่กระทรวงส่วนใหญ่ได้งบเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่งบกลาง ซึ่งผมเข้าใจว่ามันคือบัญชีเงินสำรองฉุกเฉินของรัฐบาล กลับถูกหั่นลงไปถึง 200,000 ล้านบาท
เยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ มันเหมือนกับเราเทเงินออกจากบัญชีเงินออมฉุกเฉิน ไปเพิ่มเป็นเงินเดือนให้แต่ละหน่วยงาน มันเสี่ยงไปไหมครับ
เป็นความเสี่ยงที่น่าจะคำนวณมาแล้วค่ะ มองในแง่หนึ่งมันคือการเดิมพันครั้งใหญ่
เดิมพันเลย
ใช่ค่ะ รัฐบาลกำลังบอกว่า แทนที่จะเก็บเงินก้อนใหญ่ ไว้รอแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เรามาเดิมพันกับการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบผ่านกระทรวงต่างๆ
อืม
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและขับเคลื่อนนโยบายให้เกิดผลเร็วที่สุด ถ้าทำสำเร็จ เศรษฐกิจฟื้น ปัญหาต่างๆ ก็อาจจะลดลง
แต่ถ้าไม่สำเร็จล่ะครับ
แต่ถ้าเกิดวิกฤตไม่คาดฝันขึ้นมา เช่น โรคระบาดรอบใหม่ หรือภัยพิบัติใหญ่ รัฐบาลก็จะมีความยืดหยุ่นทางการคลังน้อยลงมากในการรับมือ
เท่ากับว่าเราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมาก ทั้งนโยบายที่วางไว้ และเม็ดเงินที่ตามไป
ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้มันคือแผนบนกระดาษ ทีนี้เรามาดูกันว่าพอลงสนามการเมืองจริง ๆ บรรยากาศมันเป็นอย่างไร เพราะการแถลงนโยบายและการเสนองบประมาณในสภา ก็เดือดพอสมควร
ใช่ค่ะ และเวทีนี้เองที่ทำให้เราเห็นสไตล์การทำงานของนายกอนุทิน ที่บทวิเคราะห์เขาเรียกว่า มีความแพรวๆในการตอบคำถาม โดยเฉพาะประเด็นร้อนอย่าง MOA
ครับ บันทึกข้อตกลงตอนจัดตั้งรัฐบาล ประเด็นนี้เป็นยังไงครับ
เมื่อถูกฝ่ายค้านซักเรื่อง MOA โดยเฉพาะเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ ท่านชี้แจงอย่างชัดเจนว่าพรรคจะทำตาม MOA ในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญแน่นอน
ครับ
แต่การบริหารราชการแผ่นดินนั้นเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีไม่ได้อยู่ใน MOA
โอ้โห
มันคือการขีดเส้นแบ่งที่เฉียบคมมากค่ะ
ฉลาดมาก
เป็นการปลดล็อกตัวเองจากพันธะบางอย่างที่อาจจะทำให้ทำงานไม่สะดวก แล้วก็ลดแรงกดดันทางการเมืองไปได้เยอะเลย
เป็นการแยกบทบาทระหว่างพันธสัญญาก่อนเข้ารับตำแหน่ง กับอำนาจในการบริหารเมื่อเป็นรัฐบาลแล้ว และความฉลาดทางการเมืองนี้ก็ดูจะส่งผลมาถึงตอนลงมติรับร่างพรบงบประมาณ ที่ผลออกมาคือ
ผ่านฉลุยเลยค่ะ 322 ต่อ 158 เสียง
ตัวเลข 322 เสียงนี่แหละครับที่เป็นไฮไลท์
ใช่ค่ะ
เพราะมันบอกอะไรเราเยอะมาก รัฐบาลที่เรียกตัวเองว่าเสียงข้างน้อย กลับได้เสียงสนับสนุนท่วมท้นเกินกึ่งหนึ่งไปไกล
ซึ่งเสียงที่เกินมานั้นก็มาจากปรากฏการณ์ที่คุ้นหูกันดี
งูเห่า
งูเห่าหรือการแตกแถวของสสฝ่ายค้านนั่นเองค่ะ
ครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ครั้งนี้มันน่าสนใจกว่าทุกครั้ง ถ้าดูจากข้อมูลพรรคประชาชนมีโหวตสวน 1 คน พลังประชารัฐก็ 1 คน แต่ที่น่าตกใจคือพรรคไทยสร้างไทย
ครับ
ที่มีสสเพียงคนเดียวที่โหวตตามมติฝ่ายค้าน ที่เหลือคือโหวตหนุนรัฐบาล หรือไม่ก็งดออกเสียงไปเลย
โอ้
มันไม่ใช่แค่รอยร้าวแล้วค่ะกับมันคือการพังทลายของเอกภาพในพรรครองๆของฝ่ายค้านเลย
เดี๋ยวสิครับ นี่มันหมายความว่าอะไรกันแน่ บทสรุปง่ายๆ ก็คือ รัฐบาลมีเสถียรภาพมาก แต่ผมกลับมองว่ามันอาจจะเป็นกับดักหรือเปล่า
กับดัก
การที่รัฐบาลดูมั่นคงเพราะฝ่ายค้านอ่อนแอ มันอาจจะทำให้รัฐบาลชะล่าใจ หรือมองข้ามปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลเองไปหรือเปล่าครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับ
เพราะเสถียรภาพที่ได้มาแบบนี้มันเป็นเสถียรภาพที่ค่อนข้างเปราะบาง มันไม่ได้เกิดจากความเหนียวแน่นของพรรคร่วมรัฐบาลจะเกิดจากความอ่อนแอของคู่ต่อสู้
อืม
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา วันนี้พรรคเล็ก ๆ ในฝ่ายค้านอาจจะแตกแถว แต่วันหน้าหากมีประเด็นที่ไม่พอใจรัฐบาลขึ้นมา พวกเขาก็อาจจะกลับไปรวมกันโหวตคว่ำรัฐบาลได้เหมือนกัน มันไม่ใช่ความแข็งแกร่งที่แท้จริง
สรุปแล้ววันนี้เราเห็นภาพที่ซับซ้อนมากนะครับ จากแผนงานบนกระดาษที่ดูทะเยอทะยานและครอบคลุมทุกมิติ
ค่ะ
ทั้งนโยบายเศรษฐกิจสังคม ความมั่นคง สิ่งแวดล้อม พร้อมตัวเลขงบประมาณที่ดูเหมือนจะจัดสรรไปตามเป้า
อืม
แต่พอมาดูในสนามการเมืองจริง เรากลับเห็นรัฐบาลที่แม้จะบอกว่าเป็นเสียงข้างน้อย แต่ก็มีความมั่นคงสูงจากความไร้เอกภาพของฝ่ายค้าน
ใช่ค่ะ มันคือภาพของแผนที่สวยหรูบนโต๊ะ กับความเป็นจริงในสนามรบการเมืองที่เต็มไปด้วยแท็กติกและเกมที่ซับซ้อน
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดสำหรับเรื่องนี้
ประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายของเราในวันนี้คืออะไรครับ
คำแถลงนโยบายและงบประมาณคือคำสัญญาที่รัฐบาลให้ไว้กับประชาชน แต่ความท้าทายที่แท้จริงไม่ใช่แค่การทำตามสัญญาให้ได้ แต่อยู่ที่ว่าในวันที่รัฐบาลดูเหมือนจะมีอำนาจค่อนข้างเบ็ดเสร็จ เพราะกลไกการตรวจสอบจากฝ่ายค้านในสภาดูจะอ่อนแอลงไปมาก
ครับ
คำถามสำคัญที่ต้องจับตาดูต่อไปก็คือ แล้วใครจะเป็นคนตรวจสอบรัฐบาล
อืม
กลไกนอกสภา ประชาสังคม หรือสื่อมวลชนจะสามารถทำหน้าที่ถ่วงดุลอำนาจได้อย่างมีประสิทธิภาพแค่ไหน เพื่อให้แน่ใจว่าแผนบนกระดาษที่สวยหรูนั้น จะถูกนำไปปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของประชาชนจริง ๆ ไม่ใช่หลงทางไปกับอำนาจที่ดูเหมือนจะไร้คู่แข่งในสนามการเมืองปัจจุบัน
เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องช่วยกันหาคำตอบจริง ๆ ครับ